สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าขอต้อนรับเข้าสู่ Mama Noon Story US เป็นจังไดจ้าสบายดีกันบ่สำหรับตัวแม่หนึ่งเองกะสบายดีเนาะจ้าแต่กะใจบ่ดีเนาะจ้ะใจบ่ดีเพราะว่าห่วงหลายอย่าง เพราะว่าปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้เนาะจ้ะเออกะจังใดล่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ได้ให้พยายามทำใจให้มันสบายสบายเนาะจ้ะค่อยๆแก้ไข ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะแม่หนึ่งก็สิมาเล่าหนีบ่พ้นเรื่องของเจ้าของเด้อจ้ะเด้อก็หนีบ่พ้นก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อแม่หนึ่งก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องของแม่หนึ่งเองเนาะจ้ะชีวิตครอบครัวแม่หนึ่งเองก็บ่ได้ว่าเอาครอบครัว เอาปัญหาครอบครัวมาประจานมาอีหยังเด้อจ้ะก็บ่คิดจั่งซั้นเนาะจ้ะเพราะว่าแม่หนึ่งก็อยากมาเล่ามาแชร์ในสิ่งที่แม่หนึ่งเจอในปัญหาที่หลายๆคนแม่หนึ่งคิดว่าหลายๆคนก็เจอคืออย่างแม่หนึ่งเนาะจ้ะอ่าฮะก็ชีวิตต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่งบ่ได้เป็นบ่ได้สวยหรูเนาะจ้ะอย่างที่คิดอย่างที่อยากให้เป็นเนาะไผสิอยากให้เป็นจั่งซี้แม่นบ่จ้ะไผสิอยากมาแล้วมีปัญหาไผมาแล้วอยากมีปัญหาครอบครัวอยากเลิก อยากหย่าร้างอยากทุกข์ยากเนาะจ้ะก็บ่มีไผดอกปรารถนาเนาะจ้ะบ่มีไผดอกคิดคาดหวังไว้ แต่ในเมื่อเจอแล้วเราก็ต้องรับมือมันให้ได้ ยอมรับให้ได้ และปรับตัวและก็แก้ไขปัญหาที่เจอเนาะจ้ะเนาะถึงสิอยู่ได้ถึงสิไปรอดเนาะจ้ะแม่นบ่ที่นี่มื้อนี้แม่หนึ่งสิมาเล่าเนาะจ้ะหลังจากที่แม่หนึ่งได้เว้าไป เลิกเฮาสิคุยครูแม่หนึ่งก็สิคุยเฉพาะเรื่องลูกเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็เริ่มแล้วจ้ะเริ่มหางาน เริ่มหางาน งานที่แม่หนึ่งหาแม่หนึ่งอันนั้นก็คืองานสปาจ้ะสปาแม่หนึ่งก็เริ่มแบบว่าไปหาเบิ่งเนาะหาเบิ่งsearch เบิ่งนะจ้ะว่ามันอยู่ใกล้ที่โตที่เมืองที่แม่หนึ่งอยู่เนาะจ้ะก็ได้มาหลายคือกันจ้ะแม่หนึ่งก็ได้มาแม่หนึ่งก็เขียนเป็นกระดาษเลยแหละเออแล้วก็แม่หนึ่งก็โทรเช็คเบิ่งเจ้าของร้านเขาว่าเขารับบ่เนาะแม่หนึ่งก็อยากไปทำงานเนาะจ้ะเออแม่หนึ่งก็หาแบบว่า คุยนำเขาแบบว่าแม่หนึ่งอยากเฮ็ดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะเพราะว่าแม่หนึ่ง ก็ยังมีลูกอยู่เนาะจ้ะมีลูกคนเล็ก3 ขวบที่แม่หนึ่งจะต้องดูแลเพราะว่าลูกแม่หนึ่งก็ยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียน เนาะจ้ะแม่หนึ่งก็ยังบ่ได้เอาเพิ่นเข้าโรงเรียนว่าเถาะไปก็ยังอยู่ใน ก็เป็นตัวแม่หนึ่งดูแลเองเนาะจ้ะ ก็มีลูกๆอีกที่แม่หนึ่งจะต้องไปรับไปส่งเนาะจ้ะช่วงนี้อาจจะเป็น ช่วงปิดเทอมเนาะจ้ะ แต่ว่า ก็ เนาะความรับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบนี่คือไปรับไปส่งดูแลลูกๆเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็เลยเลือกแบบว่า เฮ็ด พาร์ทไทม์ไปซะก่อนถ้าแม่หนึ่งสามารถเฮ็ดได้ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็เลยโทรเช็ค <coughs> โทรเช็คขอโทษด้วยจ้ะ โทรเช็คหลายที่คือกันจ้ะแม่หนึ่งก็โทรเนาะก็คุยอยู่ในเฮือนนี่ล่ะเนาะจ้ะก็สามีเพิ่นก็สิได้ยินตัวเพิ่นก็ได้ยินเนาะแม่หนึ่งคุยแม่หนึ่งถาม เออ และประธานนี่กันและก็กระดาษที่เป็นรายการร้านสปานะจ๊ะ เออแม่หนึ่งก็ปาเอาไว้ตรงโต๊ะเนาะจ้ะเพิ่นก็เห็น แม่หนึ่งคิดว่านะเพิ่นก็เห็น และเพิ่นก็ได้ยินที่แม่หนึ่งคุยถาม เพิ่นก็เลยย่างมาบอกแม่หนึ่ง หลังจากนั้น เพิ่นก็เลยย่างมาบอกแม่หนึ่งว่า นี่เธอ เธอบ่ต้องหางานทำเด้อ บ่ซ่าน แม่หนึ่งก็เริ่มเอาเป็นหยัง ฉันก็ยังหางานทำ ถ้าฉันทำช่วง วันจันทร์หรือวันศุกร์บ่ได้แม่หนึ่งว่าแม่หนึ่งก็ สิทำเสาร์อาทิตย์แม่หนึ่งก็ว่าจั่งซี้ เธอนะทำตัวให้ว่างเด้อดูแลลูกจั่งซี้แม่หนึ่งก็เว้าจั่งซี้นะเพิ่นก็ว่าบ่ เธอบ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องหางานทำดอก อ้าวแม่หนึ่งว่า แล้วฉันสิมีเงินใส่ ใช้จ่ายแล้วฉันสิมีเงินใส่เก็บเนาะบอกตรงๆคนเฮาก็ยังมีเงินเก็บ เป็นส่วนตัว แม่นบ่จ๊ะ เพิ่นก็เลยว่าบ่บ่บ่เพิ่นก็ยังว่าบ่บ่ บ่บ่ต้องไปหางานทำเลยให้โฟกัสตรงลูกๆดูแลลูกๆเพราะว่าฉันสิเป็นคน ทำงาน ฉันทำงานเองเพิ่นว่าช่วงนี้ฉันก็ยุ่งงานฉันเยอะแล้วก็อีกอย่าง ก็ ทุกอย่างในบ้านอิหยังต่างๆกัน เป็นฉันจ่ายฉันดูแลเองเพิ่นว่าและที่นี่ก็ บ้านก็ยังแบบว่าผ่อนบ้านอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ถามว่าแม่งเพิ่นมีเงินให้แม่หนึ่งแบบว่าเก็บเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ่จั่งซี้ก็บ่จ้ะ เพราะว่าแต่ค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เกินตัวเนาะจ้ะเพราะว่าคนหนึ่งทำงานมันก็โอ้ เนาะจ้ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆทุกคนก็รู้อยู่ว่าค่าครองชีพมันสูงเนาะยิ่งคุมื้อเนี่ยข้าวยากหมากแพงเนาะทุกคนเนาะ ก็เลย แม่หนึ่งก็เลยว่าเอ้าแล้วสิให้ฉันเฮ็ดหยังล่ะ แล้วสิให้ฉันเฮ็ดหยังฉันมัน อยู่เรือนนั่งแบบ เป็น เป็นอีเพิงแบบ บ่มีเงินบ่มีงานจั่งซี้มันก็บ่ได้ดอกแม่หนึ่งว่าอย่างน้อยๆก็ให้ฉันไปเฮ็ดงาน มีเงินเป็นของเจ้าของ แม่หนึ่งว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เลยว่าบ่งานนี้ก็ต้องสู้บ่ถอยแล้วจ้ะเพราะว่าอิหยังเพราะว่าก็มีลูก เนาะจ้ะที่เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่หนึ่ง เนาะจ้ะแล้วก็เพื่อนๆกันนี่แหละจ้ะที่เขามาคอมเมนต์ที่มาเขามาให้กำลังใจเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็ขอบคุณมาณตรงนี้ด้วยเด้อค่ะเด้อก็จังใดก็มื้อนี้แม่หนึ่งไปแล้วเด้อจ้าอย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆและนานๆเด้อจ้าเด้อวันนี้ไปแล้วค่ะรักษาสุขภาพจ้า